ก็สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผม Ruangrit อนิเมะ TH กันอีกเช่นเคย ขอต้อนรับสู่เกม Black Rock Shooter The Game ใน part ที่ 12 กันแล้ว หลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมผมถึงไม่แนะนำตัวในตอน title เกม พูดง่ายๆนะครับ ผมลืมกดอัดคลิปในระหว่างการเล่นเกม ซึ่ง ไอตอนที่ผมลืมอัดคลิปไปนั่น ผมจะบอกไว้ก่อนครับผม ผมเจอมอน 6 ตัวรวด ซึ่งเป็นหุ่นยนต์ 2 ตัวสีขาว ตัวหนึ่งถือง้าวกับตัวหนึ่งถือปืนครับผม หากใครไม่รู้รูปร่าง ผมอาจจะแปะรูปไว้นะครับผมในขณะที่กำลังตัดต่ออยู่ ซึ่งหากว่าใครเห็นรูปนี้แล้วก็นะครับผมรูปร่างก็คล้ายๆตัวสีดำแหละ แต่ ที่มันต่างนั่นก็คือสีกับหัวครับผมและความสามารถเลเวล30 ทั้งคู่ครับผม damage ก็รุนแรงกว่ามอนตัวอื่นๆที่ผมผ่านมา โอเคไม่พูดมากคำเพลง เราจะขึ้นบันไดนาโมโกะเอ้ยบันไดกันเลย หากใครกำลังรอครับผม 5 ตุลา 2051 มูนเทอร์เรสบันไดนาโมโกะเตรียมที่จะทำภาคดอฟฟอร์มาครับผม ก็รอเดือนเมษาครับผม ผมก็รอดู วู้อวกาศสวยจัง หลุมดำ อ้าวสวัสดีไวล็อกทำอะไรอยู่ นี่ ถือ Rock Cannon กับ Black Blade รอ จิตชา น่าจะอร่อยน่าดูสเตลล่าหิวแล้วจ้องแบบสายตาอำมหิต <laughs> ใช่ครับ นี่คือรูปของซิงเลิฟ ซิงเลิฟก็คือ White Rock Shooter นั่นเอง เคย อะไรนะผมเคยทำข้อมูลไปแล้วครับผม นี่ สายตาอำมหิตอยากกินชา ไม่ใช่ อ้าวเนฟ โอ้โห เหลือแต่ชุดกับอาวุธ อ้าวนานะก็ด้วยเหรอ เหลือแต่เท็ดดี้
ナナのと同じ。
อ้าว ที่ผ่านมานี่คือนานะใช้อาวุธคือปืนคู่เหรอ
姉さんたちの。
เฮ้ยเท่ดี ถ้าตามข้อมูลครับผมที่ผมเคยเล่าไปแล้ว
ついに来たな、
สองคนนี้จะถูกกลืนกินโดยไวล็อกครับผม
ホワイト。待ちわびたぞ。
นั่งเก้าอี้สบายเลย
地球はもう空っぽ。
ท่านี้ ดูเหมือน
退屈な抜け殻。
ยังไงเนี่ย คนตระกูลแบบ
立ち去る前に
ตระกูลโด่งดังอ่ะ
お前と楽しみたかった。
ท่าทางกับเก้าอี้ใช่เลย
私と同じお前。さあ、
หวัดดีเท็ดดี้สีขาวน่ารักจัง
始めよう。勝手なこと言わないで。
โอ้
その怒り、
เนี่ย
邪魔だ。
ถ้าแม่นางเอาคอพิงตรงเก้าอี้นะ หนามข้างหลังเนี่ยแทงเลย
お前はステラだったな。
ギブソンは
โอ้โห
名前でお前を縛った。
คราวนี้ครับผม หยินหยางครับผมดำกับขาว
そこに可能性を見出したわけだ。
ปืนเป็นสีน้ำตาล
名前など忘れてしまえ。
<laughs> ดูท่ายืนโอ้ เจ
余計なものはいらない。
รูดซิปก่อนไหมเดี๋ยวช่องผมจะบิน
私を喜ばせることができるのは
White Lock กับ Black Lock ครับผมมีความต่างก็คือชุด
私自身だけ。
ของ Black Lock มันจะมีผ้าคลุมข้างหลังไงแต่ White Lock ไม่มีไง
そ の喜びは想像の外。
แทงกลางอก
私は違う。素晴らしい。
ไร้ความรู้สึกอ่ะ โอ้โหเหมือนฉากที่ดีโอกับโปนาเลฟเลยฉากที่ใช้ซิลเวอร์ชาเลสแทงหัวแต่ดีโอไม่ตายอ่ะ
合わせかな。これこそ私が望んだゲーム。違う。
เริ่มใช้พลังแล้ว ไฟออกทางด้านซ้าย ของวงสเตลล่านี่คือไฟสีฟ้าทางด้านขวาอู้สวยดีครับผม ไฟสีชมพูกับไฟสีฟ้าเท่ดี มีการซูมดูอู้ปีกสวยครับผม
くぞ、ここまでたわわに育った。
มา เลเวล35เหรอ
スネーク。
ยิงติด stun อยู่ตรงนั้นนั้นแม่นาง
どいて。
ลดเสียงเกมไปอู้2,400นี่
レッドフォージ。
buff ATK ไม่ใช่ตรวจโควิดนะครับผม ATK นี่คือ buff สถานะพลังอู้พลังโจมตีเพิ่มขึ้น โอ้โหอู้
さあ、
ลีลีโอกับซาฮะเลยฉากที่ warp แล้วก็โจมตีระยะประชิด
私たちを始めよう。
โอเคแม่นาง buff แล้วแม่นาง buff แล้วจังหวะนี้อุ้ย wing อยากได้ wing เหรอเอา wing กันดั้มไหม HG หรือ MG จะได้ซื้อมาให้ เฮ้ยเดี๋ยวแม่นางฮิวได้ด้วย
スネーク。
แม่นางฮิวด้วยไม่ได้ครับจังหวะนี้ต้องรีบโจมตีไม่งั้นหลอดเลือดอาจจะเต็ม เฮ้ยหลอดเลือดนี่แบบ สุดยอดเลย
見えるか？
อุ้ยดูโอเคโอเค
スークツ
ถ้าแม่นาง warp เมื่อไหร่
ロック。
ให้รีบหลบเลยเหมือนซาฮะครับผม ไป
スネーク。
เฮ้ยแต่ buff สไนนี่ มาเร็วกว่าถ้าไม่ตายอย่างอื่นนะ โอ้โหนางติดสถานะ stun ไปไม่กี่วินางกลับมาเป็นเหมือนเดิมสุดยอดเลยครับ อุ้ยเข้ามาใกล้
どいて。
ห่างกัน2 เมตรนะแม่นาง ฮึบ
フィッシュ。
ฮึบ แหม
見えるか？
ฮึบ
フィッシュ。
ฮึบ โอ้โห เฮ้ยเดี๋ยวเย้ย เฮ้ย เฮ้ยโอ้ยสามเฮ้ยทำไมรอบนี้
スネーク。
มาแปลกแม่นาง3จังหวะเลยโหเลือดลด
ロック。ファイヤー。
คือตอนที่แม่นางไม่ฮิวอ่ะ
見えるか？
มันจะง่ายกว่าไง
ボルカノン。
โอ้อย่าเข้ามาใกล้อย่าเข้ามาใกล้
さあ。
บัฟอีกแล้ว
私たちを始めよう。
แม่นาง โอ้โห
ホワイト、
แม่นางจะฮิวไปถึงไหนเนี่ย
サイは投げられた。
ดู อู้1 2 3 4 5 6 6นัด อุ้ยใกล้เลย โอ้เดี๋ยวโอ้ย ไม่ได้นะแม่นาง
ウィング、
วิ่งเหรอ
スネーク。
จะเอาวิงไหน HG หรือ MG EW หรือวิงซีโร่ <coughs> เดี๋ยวซื้อให้
どいて。
สะพานเหล็กไง
デッドフォージ。
กันดั้มวิง ฮึบ
プッシュ。
ฮึบ เฮ้อ้าว
ウィング。
ไม่เล่น3ตลบแล้วเหรอ อ้าวมายิงพลาดผมยิงพลาดคุณผู้ชมไม่
スネーク。
แป๊บนึงนะอุ๊ไม่ได้ นะ
見えるか？プッシュ。
เฮ้ย นางฮิวอีกแล้วอู้ อย่าเพิ่งฮิว <laughs>
プッシュ。さあ、
โอ้ย
私たちを始めよう。スネーク。
ฮิวอีกแล้ว โอ้ ยิงไม่ได้สุดยอด
ホワイト、
โอ้มา
サイは投げられた。
ผมว่าผมตายแน่นอนเลย
デッドエンド。
เนี่ยโอ้โหนี่ขนาดผมเต็มหลอดนะ
スネーク。
เออเอ้าไม่ได้ นางไม่ติดสตัน
ロック。
นี่ไงเน้นๆมาทำให้ตายเริ่มมาเยอะแล้ว
ツークツワン。デッドフォージ。
อุ้ยอีกนิดเดียว อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวทำหุยเลยหุยสู้ๆสเตลล่า น้องต้องทำได้เย็ดเรียบร้อย ตอนนี้ก็ต้องรอนางเข้าสู่ rage mode โอเคผม ไม่ไหวเคียวหนักเกินไป ปะโจมตีเลย สยะยิ้ม มันจะต้องมีเงื่อนงำซ่อนอยู่แน่นอนไวล็อกนะวาร์ป หัวเราะเยาะเย้ย ตามบทตัวร้าย จ้อง สายตาอำมหิตเนี่ย ต่างฝ่ายต่างจ้อง หยินกับหยางขาวกับดำ ฟ้ากับชมพู โอ้โห แม่นางควรรูดซิปก่อนไหมโอเคเข้าสู่ rage mode แล้ว โอ
さあ、ファイナルステージだ。
้ โหโอ้โห โอ้โห เดี๋ยวขอดูหน่อย <coughs> โอเคเดี๋ยวขอแป๊บนึงขอดูรูปร่างหน่อย โอเคแม่นางเปลี่ยนปีกจากปีกเล็กเป็นปีกใหญ่ และ White Rock Cannon แล้วก็มีไอ้กงจักรอะไรสักอย่างที่อยู่ข้างหลังหัวแม่นางเฮ้ยเท่ดีอุ้ยอุ้ย เริ่มเลยเหรอ
スネーク。
ไม่ทันตั้งตัวเหรอแค่ชมแค่นี้ ถือกับตื่นเต้น ฮะ แต่แม่นางเอ้ย แม่นาง ไม่รูดซิปเหรอฮะ ไม่รูดซิปเหรอนางกางเกงเนี่ยซิปเปิดอยู่นะ เฮ้ย
良いよ。
ร่างนี้สู้ง่ายกว่าร่างแรกอีก ร่างแรกนี่แบบแทบยากเลยตอน
罰ゲームも悪くない。ボルカノン。
buff เนี่ยแหละ โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โหวับโอ้โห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  โอ้ยมี Eye of Ender เยอะขนาดนี้เหรอเฮ้ยแต่ ผมว่าร่างนี้สู้ง่ายกว่าร่างแรกอีกนะ buff แป๊บ เพิ่มสถานะ
名残惜しいな。
โอ้โอโอ้โอ คราวนี้ อุ้ย
そろそろチェック
โอ้โหแปลงร่างได้สุดยอดแปลงร่างได้ งานนี้
ザ・グレートフルサンウェイ
กงจักรหมุนแล้วอุ
シュート。
้ยอย่าเข้ามาใกล้เอ้ยอย่าเข้ามาใกล้ โอ้โหอุกกาบาตอุกกาบาต meteor meteor ไม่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 ว้าวอุ้ย สู้ง่ายก็จริงแต่ถ้าไม่ตายแม่นางยังโหดเลย แว่อุ้ย ผมว่าสหายังยิงดีกว่ายายนี่อ่ะ อ่ะยิงอะไรครับแม่นางยิงอะไรครับ ไปเนี่ยไปเนี่ยไปเนี่ย ไม่ไหวไม่ไหวถ้าไม่ตาย
デッドフォージ。
นี่ไงโอ้ไม่ได้แม่นางวาร์ปอีก
プッシュ。ロック。
มาต่างฝ่ายต่างรับเอาไป 2059 damage มามามา
うん。
อู้ดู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 
スナイプ。
เปรี้ยวเปรี้ยวติด stun ไป มา เรียบร้อย เฮ้ยปีกอย่างสวยผมชอบนะ
行くよ。
มา
ホワイ
ดาบชนดาบ Black Blade กับ White Blade มาเยอะ
こ んなものじゃないだろう、お前は。
ง้างแล้วแสงฟ้าแสงชมพู เรียบร้อยชนะแล้วใช่ไหม งานนี้ Black Cannon โอ๊ย White Cannon
さあ、自らを解き放て。
ยังมีอีกเหรอ โอเค Black Blade เสร็จปุ๊บ Rock Cannon ต่อ งานนี้อะไรอีก Final Form มา อย่า อย่า
力、その姿、
นักดาบดำกับนักดาบขาวไฟแห่งสีฟ้าและแสงแห่งสีชมพู
その瞳。
เรียบร้อยเคลียร์แล้วอ๋อจังหวะนี้ ชุบ ผมร่วงเลย
これが
ระเบิดแสงฟ้าทำไมไม่ระเบิดแสงชมพูอะ
私の望んだゲーム。
แต่แม่นางไม่ตายใช่ไหม แค่พลังโดนทำลายใช่ไหม อุ้ย โห EXP เพิ่มอย่างเร็วเลย โอเคแล้วไงต่อ ยอมรับแล้วใช่ไหม
さすが。
ホワイト。
แล้วไงต่อ อย่าบอกกลับไปนั่ง
どちらが残ろうと問題はない。
เดินไหวไหมเห็น เดินซักเซ นั่งต่อ
どちらも
โอ้โห ท่าเดิมด้วย
私だ。
นั่งท่าเดิมด้วย
ああ、楽しかった。
เฮ้ยแต่ character แม่นางนี่แบบผมชอบนะ แล้วแม่นางก็ dead แล้วครับผม ตายอย่างมีเกียรติ ภารกิจจบแล้วครับผม ทิ้ง Rock Cannon ไว้ และ Black Blade ด้วย อ๋อแม่นาง เรียบร้อยแล้วเหรอ
残念ね。
โอเคภารกิจจบแล้ว ตายแบบมีเกียรติจริงๆครับผม ตายท่านี้ผมชอบนะ
私はホワイトじゃない。
แล้วเสียงประตูข้างนอกนี่มันอะไร เปิดปิดเปิดปิด
私は。
โอเค แม่นางตายแล้ว แล้วเศรษฐกิจโลกเป็นไงต่อครับผม โลกที่ถูกเอเลี่ยนโจมตี หน้าจอดำปิ๊บปีเลย อ๋อ นี่มันฉากสถานที่ที่เราสู้กับลิลิโอนี่ อ๋อ ใช่ เรากลับมาอันนี้ต่อใช่ไหม คาซุยะเหรอ อ๋อ เครดิตเหรอ หรือว่าไง อ๋อ ใช่ครับผม ตอนนี้ขึ้นเครดิตของผู้พัฒนาครับผม มายะ ซากุโตะ อ๋อ นานะ ผู้ให้เสียงครับผม ว้าว จบอย่างเท่เลย Black Rock Shooter The Game ที่ตอนจบผมเท่มากครับผม จบสักที โอเค ผู้พากย์เสียง Black Rock ครับผม มายะ ซากาโมโตะ ผู้พากย์เสียงนานะ มิสยูกิ อ่านไม่ทัน เมฟี่ มัสสะ โอ้ อ๋อ เครดิตคนพากย์แต่ละคนครับผม ในที่สุดจบสักที โอเค ผู้กำกับซับโดย ไดโอบะ บทครับผมก็ โอ้โห เขียนบทมากกว่า 5 คนเลย โอเค มี Battle System Bike Game System Digen เฮ้ย End Credit ผมชอบนะ โอเคผม 2D Art โดย ฮุก ไทกิ อัสกา ผู้ทำคอสตูม ริวโกะ ตัวละครแอนิเมชัน โอ้โห เฮ้ย แต่คน ใช้คนน้อยนะครับผม ซึ่งน่าจะง่ายครับผมในช่วงสมัยนั้นในการทำแอนิเมชัน ไม่ได้สนใจวิดีโอเลยผมสนใจเครดิต โอ้มีเอฟเฟกต์ครับผม programming โดยมาซาคาสุ ซาซากิ มี Battle Programmer Interface Programmer Bike Game Programmer Effect Programmer Cinematic โดยยาสุทากะ คันเชน โคจิไซโตะ Story Motion Capture โดยโคสุเกะ ชิบะ โยโกะ ทาบะตะ Animation Production โดย UFO Table Inc. Deck ผู้กำกับโดยฮิคารุ คันโดะ อ่านไม่ทัน ไปเร็วมาก Animation Director Key Animation Second Animation อ๋อ ตัวละครต่างๆครับผม พื้นหลังโดยฟูมิคาสุ ดากิ มาซาโตะ ทาคิซาวะ ยูชิ เทโดะ มีงาน paint ผู้ทำ 3D CG ยูกิ ยามากุชิ <coughs> ผู้ช่วยเหลือ โอ้โห อ่านไม่ทันเลย มี Color Debate เอมิ ชิบะ ผู้กำกับ 3D โคจิโร่ ชิบะ เพลงโดย One Ok Rock อ๋อใช่ เพลงเปิดของ Black Rock Shooter The Game Game Sound Effect Quality เอ๊ะ คือเราคาดหวังกับตัวเกมเนื้อเรื่องบอกเลยว่าดีมากครับผม ส่วนไอตัวเกมที่เขาจะทำในเกมมือถือก็ต้องรอไปครับผม ถ้าผมได้ข่าวนะครับผม เขาบอกว่าประมาณเดือนกันยากว่าๆใช่ไหมกว่าจะมีเกมบนมือถือมาครับผม ซึ่งเราก็ต้องรอดูก่อนนะผม title โลโก้ ซอฟต์แวร์ เดี๋ยวละ Art Director Yellowstone ถ่ายยันภูเขา Yellowstone เหรอ เปล่านั่นชื่อ ผู้กำกับโดย คาซุยะ นิโน โอ้ ค่ายต่างๆครับผม ทาคาโนริ อากิ ทานาคาชิ นาคิชิ ฮิคุชิ มิซาเอะ นี่ production copyright 2011 10 ปีที่แล้วครับผม แล้วไงต่อ จบเลยใช่ไหม ยังไม่ข้ามครับผม End credit ดูดิว่าคราวนี้มีอะไรต่อครับผม หมีขั้วโลก2ตัว โอ้โห โอเคครับ มีหมีขั้วโลก2ตัวแล้วไงต่อเหรอ อ๋อ สเตลล่า แล้วก็จบ ใช้ได้ครับผม ใช้ได้ เซฟครับผม โอเค จบสักที ว้าว ครับผม คุณผู้ชม และนี่ก็คือทั้งหมดครับผม ผมยังไม่ได้ดูแกลเลอรี่เลย ลองเข้าดูดิ อ๋อ แกลเลอรี่ นี่ไง อ๋อ นี่คือ <coughs> 2D Art ครับผม เฮ้ย แต่ สวยดีครับผม อันนี้ สเตลล่า สวยดี ขอดูเมฟี่ดิ อ๋อ นี่ไง ดีไซน์ เฮ้ย มันซูมได้เปล่า กดซูมกดยังไง ไม่น่าได้ โอเค เมฟี่ครับผม อาวุธ <laughs> เคียวเหมือนรูปนิ้วโป้งเลย โอ้ ใช้ได้ครับผม เอาไปดีพี่หัวแดง อู้ ดาบเท่ ดีลุกนะเนี่ย เฮ้ย ทำไมผมนึกถึงโอตะเลย โอ้ อันนี้เท่ครับผม ชิสุกับอาคาริ ลิลิโอ หน้าอย่างนิ่งๆ เนฟ นะครับผม น่ารักดี นี่ หน้าตอนที่เราตอนต่อสู้กัน ไม่ต้องทำหน้างั้นเลยอีแก่ซาฮะ <laughs> โอ้ โอ้ ผมเซฟมาแค่นี้ส่วนตัวเพลง นี่ไง เยอะเลย นี่อะไร อ๋อ เพลงฉากต่างๆ อันนี้เพลงตอนที่ต่อสู้กับเมฟี่ อันนี้อะไร อ๋อ เพลงตอนต่อสู้กับบอสชนะ เพลงตอนเริ่มภารกิจ เพลงตอน mission complete เพลงตอนที่เราแพ้ อ๋อ อันนี้มัน ในเรื่อง cutscene ต่างๆ อ๋อ อันนี้จำได้เลย teaser อันแรกนี่คือ เดี๋ยว ขอเปลี่ยนซาวด์แทร็กก่อน ผมขอซาวด์แทร็ก อันเนี้ย Black Rock Shooter The Game มันเป็น ตัวอย่าง teaser อันแรกครับผม ซึ่งเพลง One OK Rock ครับผม ไม่เปิดครับผม ติดลิขสิทธิ์ชัวร์ โอ้ cutscene ต่างๆ ผมทำมาเยอะเหมือนกันนะเนี่ย เอ๊ะเท่าที่ผมรู้เขาบอกว่ามันมี concept art ด้วยใช่ไหมผมอยากเห็นอะ มันเข้าตรงไหนอะ concept art เป็นไงเข้าแกลเลอรี่ใหม่ นี่ไงเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่า concept art ที่ผมปลดล็อกได้มีอะไรบ้าง โอเคเริ่มจากด่านครับผม โว้ stage แรกครับผมใช่เลยด่านแรก เฮ้ย 2D art ใช้โปรแกรม Illustrator แน่นอน โอเคทำออกมาได้ดีครับผม ฉากที่2น่าจะเป็นฉากที่เราพบกับเมฟี่ครับผม เฮ้ยเสาไฟดูเท่ดีครับ ฉากต่อมา อยู่ในตัวเมืองอยู่เลยครับผมอ๋อฉากถนนรอยแตกนี่จำได้ อันนี้ก็จะเป็นฉากในฐานทัพของ PSS และนี่ก็ ไอเมืองที่เราต้องไปสู้กับพี่หัวแดงครับผม เมืองนิวยอร์ก นี่ครับสถานที่ที่เราต่อสู้กับบอสหัวแดง สถานที่ที่3ที่เราเจอกับ ชิสุและอาคาริ อันนี้ที่ไหนเขา อ๋อจำได้แล้ว มอสโก นี่เฮ้ยเท่ดีครับผม และด่านต่อไป ภูเขาฟูจิเขาวงกตเลยด่านเนี้ย ฐานทัพร้างที่เราเจอกับลิลิโออ๋อไฟว่างเปล่า แค่นี้ อุ้ยอันนี้อะไรเนี่ยโรงงาน โอ้แบตต่ำ โปรเจกต์เดอะไวท์ชัวร์ นี่คือ art ในตัวยานครับผม อ๋อนี่คือเขาดีไซน์ชุดของสเตลล่าครับผม อันนี้คือชุด Final Form ครับผมปีกแบบปีกเครื่องบินเลย อันนี้น่าจะเป็นอาวุธอัปเกรดที่เราต้องไปหาในด่านโบนัส ซึ่งผมอาจจะทำทีหลังครับผมโอ้มี ที่จับดาบเป็นรูปดาวสีฟ้า สวยครับผม <coughs> อ๋อ Rock Cannon Final Form เท่เลยเดี๋ยวผมต้องไปฟาร์มซะหน่อยละ <coughs> โอ้ concept art นี่บอกเลยว่าสวยครับผมแต่ทำไมโลโก้เป็น Death Master นะ โอ้โห เฮ้ย น่าสนใจ อาวุธ Final Form นี่โหสไนอย่างเท่เลย ปืนระเบิดครับผม นานาเกร อันนี้คืออาวุธของนานาเกรครับผมปืนพกกับดาบครับผม ส่วนพวกมอน นี่เลย ตัวแรกเลยหมาอวกาศ ลูกบาศก์ ยุง ล้อแกตลิง คอนด็อก เดอะคิว จิ้งหรีดกระโดด มือ <laughs> อันนี้ตั้งชื่อปูอะไรนะปูแกตลิง ตัวบักเอกเลย กล่องดินสอยักษ์ ไอตัวถือเคียว ปูกากินอ The Optimus Prime เชอร์โนฟาเอ้ยทำไมผมไม่เคยเจอร่างนี้เลย อยู่ในโบนัสชัวร์ อ๋อไอ้ต้นไม้นี่จำได้ด่านแรก มีแค่นี้เหรอ โอเคครับ นั่นก็คือทั้งหมดของ Black Rock Shooter The Game ใน part ที่ 12 กันแล้ว ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ช่องของผมด้วยนะครับ เพื่อให้กำลังใจในคลิปต่อๆกันไป สำหรับโปรเจกต์นี้ก็คงต้องจบไปเพียงเท่านี้ครับผม โปรเจกต์ต่อไปจะเป็น Evangelion Joe ในฉบับเกม PSP เหมือนเดิมครับผม แต่ผมจะได้ทำอีกทีก็ ผมจะพักอาทิตย์หนึ่งครับผม ผมจะไม่ได้ลงคลิปยาวเลยเพราะว่า ช่วงนี้ไม่เคยพักเลยครับผม ก็ต้องขอไปคุณผู้ชมครับผม อาทิตย์หน้าเจอกันครับผมกับเกม Evangelion Joe ฉบับ PPSSPP นะครับสำหรับผม Ruangrit Anime TH ผู้เชี่ยวชาญด้านการเจาะลึกเกี่ยวกับข้อมูลต่างๆ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ